แหน่ไปเรียกบอกพี่เฮ็ดหยัง สวัสดียามเช้าจ้า สวัสดี เฮ้ย เฮ้ยวัยรุ่นขาโจนี่ ท้อง ฮะ วัยรุ่นขาโจ มึง ท้องก่อน บรรยากาศยามเช้านะคะ หมอนี้ บ่ได้ใส่บาตรใส่แต่แม่ ตุ้มบ่ได้ใส่บาตร ใส่ ผู้ใดหนานวล หนานวลไปลุยตื่นเสามาย่อยบ่มื้อนี้ย่อยบ่ ฮะ ย่อยบ่ วาย วาย ฮะ หน้าบ้านในล่างมันบ่นี่ สวัสดีค่ะยามเช้าเช้านะคะ เอิ้นตังมาหาเบิ่งตังตัง ตังตังไปใส่ว่า หน้านวลไปลุยแถนอ แกงสีมีนะคะฝั่งนู้น อยากไปเล่นให้เขาที่ละเพิ่นน่ะ หือยากเล่นให้เขา หนาวบ่เมื่อคืนหนาวบ่ โอ้ยเนาะเอาดินมาเล่นยังแท้ เอาถูนั่นลงนั่นลงนั่นลงเออนั่นลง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 เออ ท่า ออยออย action action สวยๆ ถ่ายอย่างละพี่น้อง อ่ะนอนลงนอนลงนอนลง เออหนาขึ้นนอนไปลุยดีแท้ ลูกผู้ใดว่าฮะ ลูกผู้ใดว่าเบิ่งขนายหน่อยเพิ่น อุ้ยง่าหน่อยอุ้ยออกแล้วออกง่าแล้วหาปอกง่ามาใส่เลย นางเอ็ดเป็ดเนี่ย สวัสดีจ้าเร็ว จ้า นักดากนักกุล ตังตังไปใส่ว่านเก่งวัยรุ่น เฮ้ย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 เอ้ย วัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นขาโจพุ่น ทอง ทองมาแล้วทองสิไปใส่ ไปใส่ครับ ฮะไปใส่ครับ ไปใส่ครับ เออ โอ้เสียงเว้าไหม เสียงเว้า ก็ยังแสดงอยู่ตัววันที่ยี่สิบมื้อนี้ละมื้อสุดท้ายโอ้อันเขากลับแล้วว่าสิกลับมื้อนี้ อย่าเล่นดินหลายมันสิเข้าตานั่นแม่ เบิ่งคุณนายนางเอ็ดเป็ดเด้อ เออ ถามเบิ่งคุณนาย เป็นจังไดเป็นจังได ถามตังเบิ่งเร็วถามตังเร็ว ตังตัง ตังตังคุณนายนะคะ คุณนายมีตัง เฮ้ย เอาหวัดดีหวัดดีก่อนเร็วหวัดดีจ้าเร็ว ตังยกสองมือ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  หูเรื่องยังเลย มาแล้วทองก่อนทองก่อนทองก่อนมาพี่ ทอง ทองเอ้ย ไปแล้ว ลมหนาวพี่น้องเย็น อากาศเย็นนะคะ เย็นสบายบ่ถือว่าหนาวแห้งนะคะ เอา งัดง่าแล้ว เฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้คืออุ้มบ่ตัง ถามตังเบิ่งเฮ็ดได้คืออุ้มบ่เบิ่งพุ่น ไอ้บิดขี้คาน บิดขี้คานแล้ว ใส่ ไปแทงอีหยังนั่นฮะ เฮ็ดอีหยังจังซั่น เด้อเด้อ อืม ถามแล้วเสียงหน่อยเสียงหวานแล้ว ว่าจังใดก่อฮะ ถามตังว่าจังใดถามไหมมึง ถามมึง ตัง ถามมึง โอ้ยแก้มป่องป่อง น้ำตาไหลเป็นหยัง นอนบ่ค่อยหลับแต่เมื่อคืน หลับดีบ่เมื่อคืน นอนหลับดีบ่ อ๋อ เจ้าไม่ตัง <laughs> แก้มแม่พี่น้องเอ้ยแก้มอุปุอยู่ แก้มป่องป่อง สาวแก้มป่อง เอาจมมึงจมให้ตังมึง บอกตังอย่าไปแลนไล่รถเพิ่นเด้อ จมก่อนจมก่อน ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ